TSMC กล่องดวงใจวงการ AI จุดคอคอดกะจุดความเสี่ยงจุดเปราะบางของวงการ AI เพราะ TSMC คือบริษัทผลิตชิปที่มีประสิทธิภาพที่สุดหนึ่งเดียวของโลกเลยเหรอ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็น NVIDIA ซะอีก อ้าว ไม่ใช่ NVIDIA เหรอไหนบอก NVIDIA ผลิตชิปไง อ้าว ไม่ใช่ อ้าว แล้ว Apple ก็บอกผลิตชิปอย่าง M5 อะไรอย่างเงี้ย อ้าว Apple ไม่ได้ผลิตชิป ถ้างั้น TSMC ที่สุดของโลกแล้วจริงๆเหรอ ใช้ที่อื่นไม่ได้เลยเหรอ ซัมซุงของเกาหลีเขาก็แบบเทคโนโลยีเขาล้ำเลิศเหมือนกันนะ เขามีแบบเครื่องผลิตชิปแบบหลัก 300-400 ล้านเหมือนกัน เอ้า ไม่ได้ แล้วอเมริกาก็เชิญ TSMC ไปตั้งโรงงานในอาริโซนาในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วไม่ใช่เหรอ กลัวอะไรอีกอะไม่ต้องกลัวแล้วก็เอาโรงงานเขาไปตั้งแล้วไง แต่ปรากฏ ก็ยังผลิตชิปไม่ได้สักที ถ้างั้นมันต้องมีบางคนบอกว่าเอางี้ละกัน ถ้าเกิดว่าอะไรอะไรมันจะยากขนาดนั้นแล้ว TSMC คือกล่องดวงใจนะ เอางี้จีนไปบุกไต้หวันยึด TSMC ครอง AI แล้วก็เป็นเจ้าโลกให้มันจบๆไปเลย ก็ไม่ได้เหมือนกัน ไม่มีอะไรง่าย ทุกอย่างซับซ้อนมันแบบจึ๊ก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 หมดเลยบอกเลยว่าคลิปนี้ ถ้าดูไม่จบมันจะรู้ไม่หมด และเดี๋ยวมันไม่เก็ตนะ จริง